เวรกรรมไผน้อสิได้อีหล่าไปเป็นภรรยา ลูบหลังผู้ข้าให้ยามเมา
เอ้ย ไผสิมาลูบหลังให้มึง อุ้ย เมามาละฮากแตกฮากแตน เมาคือจั่งหมูคือจั่งหมานี่ บ่มีผู้ใดอยากลูบหลังให้มึงดอก เขาขี้เดียดกะด้อเนาะ เหล้าเข้าปากคุยไงว่าซั่น ยามเบิดเงินมาน่ะ อุ้ย เหงาคือจั่งหมาเมายาขี้กระตือกนี่ ถ้าสิเมาน่ะซ่วยคนลูบหลังให้ปานน่ะ พู้น ไปจกคอฮากพู้น แนวมันสิบ่ได้ยากผู้อื่นเนาะ ถ้าบ่จกคอฮาก ถ้าบ่อยากลำบากผู้อื่น มึงไปนอนอยู่เทิงเมรุพู้น ราดน้ำบักพร้าวเลยเขาเผาเทื่อเดียวไปเลย สิแตกให้หยังเหล้า ถ้าสิเมาแล้วคออ่อนปานนั้น พู้น ไปหาสิแตกนม ข้าวโอ๊ต สิแตกซีรีแลคพู้น ยาก ผู้นั้นผู้นี้ เมาหลายไปหานอนเคียดแตกเจ้าของเล่นพู้น ห่ามึง มึงเมามาเบิ่ง ตีนกูสิแดกเข้าปาก ทะลุฮอดฮูคอ ฟาดลงใส่ติ่งมึงเลย มึงบ่หลาบบ่จำคักหลาย ตีนกูนี่เมากว่าเหล้าอีกเด้อ โอ้ย แล้วจักอีหยังละอีนายห่านี่ก็ได้ มาแล้วมาด่ารัวๆโลด จักเป็นอีหยังก็ร้องเพลงซื่อๆเนาะ อุ้ย บ่ได้แจ้งเกิดจักเทื่อดอก แม่คุมกำเนิดอยู่นี่แหละ โอ้ย โอ้ย